สองแม่ลูกครับ กลัวบันไดเลื่อนท่านผู้ชมนะ ไม่เคยขึ้นนะ <laughs> เขากลัวบันไดเลื่อนนะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนี่ย พามาเที่ยวนะครับนะ โอ้โห นะครับ นี่คือความจริงนะครับ เด็ด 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 นะครับ นี่คือนักท่องเที่ยวนะ พี่มาทางนี้นะครับ นี่คือนักท่องเที่ยวนะครับนะ โอ้โห นะครับ ก็จะถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ เดิน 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 นี่ นี่ เดินนะครับ พาลูกชายนะครับมาเที่ยวนะครับ คนแน่นคนเต็มนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ หลายประเทศก็มา พาลูกชายนะครับ พาแม่เขามาเที่ยวนะ กลัวบันไดเลื่อนเหรอ นะครับ เขากลัวบันไดเลื่อนครับนะ เร็ว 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 นี่ครับ นี่ครับ ให้เมือผู้เดียวจื่อบ่เนี่ย ฮะ กลับได้ใช่ไหม สองคนกับลูกนะครับ
ไม่ได้ค่ะ
นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ หวาดเสียวใช่ไหมลูก ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเซ็นทรัลนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปเข้าห้างยูเนียนมอลล์นะครับท่านผู้ชมนะ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ นักท่องเที่ยวนะ โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับ นี่แหละคือหลายคนก็เขาเรียกว่าติดใจนะครับ การบริการอยู่ในประเทศไทยนะครับ มีคนมาเที่ยวนะครับ มีคนมาสัญจรมาคับคั่งนะครับ นี่แหละครับ โอ้โห นี่คือสิ่งที่ขาดไปไม่ได้นะครับ คนลาวนะครับ ได้มาก็ตื่นเต้น เหมือนบ่าวยอดเองนะครับ ก็เป็นคนลาวนะครับที่ได้มาหาเงินในประเทศไทยนะครับ ก็มีความสะดวกสบาย กินอิ่มนอนหลับนะครับ ก็เพราะประเทศไทยนะครับ พาลูกชายนะครับกับแฟนมาเที่ยวนะ มาธุระก็เลย พามาเดินห้างสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ที่สกายวอล์กนะครับ เชื่อมต่อ ระหว่างยูเนียนมอลล์นะครับ แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ เดินเข้าห้างนะครับ นี่กำลังจะเดินเข้าห้างนะครับ สองแม่ลูกนะครับ เข้าห้างครั้งแรกนะ เขาไม่เคยมานะท่านผู้ชมนะ เดินเข้าห้างครั้งแรกนะครับ โอ้ เย็นเลยนะครับนะ เย็นสบาย ตื่นเต้นนะท่านผู้ชมนะ เขาไม่เคยมานะครับนะ เด็กลาวนะครับ ไม่เคยมาเที่ยวห้าง เย็นไหมลูก เคยมาไหมลูกที่นี่ โห นะท่านผู้ชมนะ นี่ก็ เย็นมากท่านผู้ชมนะ อยู่ในห้าง ในรอบหลายเดือนนะครับนะ ในรอบหลายเดือนที่จะเข้ามาเที่ยวห้างนะ บอกปี้มาเอาหรอวะ มันอยู่ไส?
เจ้าจักหาเราอยู่แล้ววะ
ชั้น 4 ป่ะ
อยู่ชั้น 3
ไป
อยู่ชั้น 4
นะครับนะ นี่คืออยู่ในห้างนะครับ ยูเนียนมอลล์
ไหน อยู่ตรงไหน
ขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นบันไดเลื่อน
ใช่ บันไดเลื่อนเหรอ
ขึ้น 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 เร็ว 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 ขึ้นบันไดเลื่อน บันไดเลื่อน ขึ้น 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 ขึ้น
ชั้น 1
ให้ขึ้น ขึ้นไป กลัวบันไดเลื่อนนะครับนะ ดู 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 สองแม่ลูก เร็ว เร็ว เร็ว
เร็ว ไม่
ทำไมล่ะลูก กลัวบันไดเลื่อนใช่ไหม
กลัวไหมครับ
นะครับนะ ตอนนี้อยู่ยูเนียนมอลล์นะครับเนาะ นะครับ
ไหนอะเรา
ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ
ชั้นอะไรล่ะคะ ไปหาประพินก่อนก็ได้ ประพินชั้นสาม
อีกชั้นหนึ่ง ไปยัง
ไปขึ้นไปเรื่อยๆอีกชั้นหนึ่ง
นะครับนะ เดินทางนะครับ เร็วๆๆ
นี่แหละมันนอกเข้ากรุง เป็นโลตัสเราแค่2-3 โลเนาะโลตัส
กลัวนะครับนะเด็กลาวเพิ่งมาก็กลัว
ชั้นสาม เขาพิมพ์อยู่โซนไหน มาทางนี้ ตรงไหนป้า น่าจะแถวนี้
ตอนนี้ก็
เจ้าเคยบ่เฮ้ย ไม่ไปหาป้าพิม
เดินทางมาถึงนะครับนะ นี่ก็จะเป็นยูเนียนมอลล์นะท่านผู้ชมนะ
ไม่ตรงไหนวะ